ใส่เสื้อ I'm Noob โอโอใส่แล้วไม่ noob หัวใจฉันหยุดโอโอมันเท่ที่สุด ใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้ noob โอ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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้านไวป์ออนเท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ
อัปเดตใหม่วันนี้ เราจะขี่ช้างไปจับไดโนเสาร์กันฮะ เป็นอัปเดตไดโนเสาร์เหมือนจะเป็นโซนใหม่หรือเปล่า โซนใหม่ปลดล็อกในราคา 5 ล้าน เรามีอยู่ 75 ล้านมาเลย โซนไดโนเสาร์นั้น มีกี่ตัว โอ้ มีตัวหายากตัวหนึ่งตัวนี้สเปโนซอรัส หายากสุดเป็น rainbow ระดับชายที่เป็นไดโนเสาร์มีไหมสิงโตนี่ไง มีระดับชายด้วยไดโนเสาร์ เจ้าตัวนี้ ไทแรนโนซอรัส spawn ยังไงอะ ขี่สปิโนซอรัสเป็นเวลา 120 วินาที เพื่อ spawn ไทแรนโนซอรัส โอ้ไม่ยาก ต้องจับตัวสปิโนซอรัสก่อน แล้วก็ขี่ 120 วินาทีก็คือ 2 นาที ตัวนี้ก็จะ spawn โอ้ยมันง่ายเกินไปไหม ง่ายจริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องไปลองดู เมดูซ่า freeze ตัวอื่นได้ ทำให้ stun ได้ หยุดนิ่งชั่วขณะ ตัวดูเหมือนจะไม่ใหญ่แต่ตัวใหญ่ โอ้โห ping ก็ใหญ่ครับผม <laughs> ping เกือบ 300 แล้วแต่ดวงในเรื่อง ping เนี่ย เราต้องจับอะไรนะ สปิโนซอรัส แล้วก็ขี่สปิโนซอรัส 2 นาที น่าจะไม่ยาก เห็นเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าเป็นอัปเดตใหญ่นะครับ อาทิตย์หน้าเป็น major update อัปเดตขนาดใหญ่ แต่ตอนนี้เรารู้สึกถึงความ ping นะครับ รู้สึกได้ถึงความ ping มากๆ มันมีอาการ lag ในการบังคับอยู่ มันไม่ค่อยไปตอนที่กด มันเคลื่อนที่หลังจากกดนิดนึง ยังไม่เข้าโซนอันนี้เลยอะไดโนเสาร์ นี่โดน freeze ไปเป็นไง ข้างหน้าน่าจะใช่ครับ เราต้องมองหาสปิโนซอรัส มันจะมีหงอนอยู่กลางหลังใช่ไหม ใช่แน่นอน ข้างหน้า มาถึงเป็นที่เรียบร้อย นี่คือโลกดึกดำบรรพ์อุ้ยข้างหน้าตัวอะไรนะ โอ้ ไปเลยไปไปไป ตัวนี้ก่อน ขี่ไม่ยากไปอย่างช้าๆ โอ้ ข้างหน้าตรงนู้นอีก โอ้โหมีครบทุกตัวเลยอะใช่ไหม ทีละตัวก่อน ไตรเซราทอปมา ข้างหน้า โอเค ไตรเซราทอป ใช่ไหม ไปไปไปโอ้ ขึ้นเร็วหัวใจ หัวใจไปเร็วมาก อันนี้อะไร อันนี้ไม่ใช่ ใกล้ๆนี้ไม่ใช่ ข้างหน้าบินได้อีกฮะ โอ้โห หลายตัวเลย แต่ไม่เจอเจ้าสปิโนซอรัส สปิโนซอรัสยังไม่มา วิ่งเร็วไปเลย rampage rampage ตรงนี้ เอ๊ะ หรือว่าตรงนู้น โอ้ยรีบไปข้างหน้าหน่อยเร็วแรมเพจแรมเพจเร็ววิ่งไป skill มาแล้ว skill skill ไปเร็ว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 ไม่ถึงโอ้ไม่ เหลือตัวหนึ่งด้านซ้าย ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ไม่ทันครับผม <laughs> โอ้ยเหนื่อย 2,900 เมตร 3,000 เมตรเร็วขึ้นแน่นอน ทุกอย่างมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นหลบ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  มาไดโนเสาร์เร็วนี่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  ถูกไหม อ่ะตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่โอ้โหกระตุก กระตุกแบบ ข้างหน้าบินได้อีกตัวหนึ่งขวามือด้วย โอ้โหช่วงมันสั้นมากเลยอะ หมดแล้วฮะ อะไรเนี่ย โอ้ หมดแล้วหมดแล้วอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะตัวบินตัวนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปเร็ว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 ไปแล้วโอ้โห ตัวนี้ นี่นั่นแหละขอยาวก่อนขอยาว เร็วมากวิ่งกันเยอะมากอะโดนไปหนึ่งหัวใจโอ้ยสี่หัวใจแล้วครับตัวนี้ดีมากเลือดเยอะเลือดเยอะ ทนทาน โอเค <laughs> แล้วดูเลี้ยวกันมา มันจะไม่ชนได้ยังไงล่ะ โอ้ตัดหน้ากันมันมาก เจ้าคอยาวเร็ว วิ่งไปกระตุกอีกข้างหน้าโซนเนอร์เสาอีกรอบหนึ่ง ยังไม่เจออันนี้เลยอะสปินโน มันจะไม่ชนได้ยังไงเนี่ย โอ้โหมันจะไม่ชนได้ยังไง โน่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 นี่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  นี่อันนี้อะไร อันนี้อะไรอันนี้คือตัวไหน นี่คือตัวไหนไม่รู้ แต่อย่าตัดหน้ามา อย่าตัดหน้ามา เฮ้ย วิ่งไปของนายดีๆวิ่งไปวิ่งไป โอ้โห ทางมัน <laughs> ทำไมอย่างนี้ วิ่งชาร์จชาร์จทำไมเนี่ยไม่ต้องชาร์จ วิ่งไปดีๆก็พออย่าชนกับอะไรเลย ขอเลย อันนี้คือตัวไหนเนี่ยใช่ตัวชายไหม ไม่ใช่มั้ง ไม่รู้ แต่ว่าหัวใจอีกนิดนึงหัวใจอีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง ชาร์จอีกแล้วชาร์จอีกแล้วชาร์จอีกแล้วพุ่งไปข้างหน้า ข้างหน้าทุ่งหญ้าสวรรณาโอเค ทุ่งหญ้าสวรรณาค่อนข้างโล่ง ดีมากดีมากอย่าวิ่งตัดมาก็พออย่าวิ่งตัดมา เมื่อกี้จะได้อยู่แล้วเนี่ยจะคอยาวเซ็งเลย อันนี้คืออะไรนี่คือตัวไหน คาโนทอรัส คาโนทอรัส ไม่ใช่ตัวระดับชาย โอ้โห มันเป็นเกมที่แบบทุกอย่างยังเป็นไปด้วยดีนะฮะผมกดขึ้นไปขี่ช้างแล้วยังไม่ไปเลยเกมมันกระตุกมาก ถึงไหมไม่ถึงมาตัวนี้ก่อน มาตัวนี้ก่อน ตัว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร19 Robux ไม่เป็นไร เรา เริ่มใหม่ได้ตรงนี้ อ่ะฮะโอ้ยเกมอย่างแหลก มาจะมีปีก ตัวนี้เร็วหน่อย หัวใจมาเร็วสปิโนซอรัสยังไม่มา ซ้ายมือซ้ายมืออีกตัวหนึ่ง แล้วก็คอยาว โอ้โหจับยากจริงๆ เจ้าคอยาว spawn สักตัวสิ spawn หน่อยเร็ว spawn สักนิดนึง นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ โอเคมาตัวนี้ โอ้ยตัวนี้เร็วมากหัวใจ เชื่องมาก แป๊บเดียว โอเคก็ค่อยไปนะนาย ไปตัวนี้ดีกว่า โอเคไป เดี๋ยวรอใหม่อีกรอบหนึ่ง ข้างหน้าคือโซนไหน มันโซนทุนดราใช่ไหม เอาล่ะผมว่าไปที่ล็อบบี้ก่อนดีกว่าครับ ไปที่ล็อบบี้ก่อน <laughs> เอาไดโนเสาร์ไปวางก่อน อาคิโนซอรัสโอ้ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ตัวใหญ่มากวางไป ไตรเซราทอปฮะ ตอนถือในมือก็ตัวใหญ่นะพอวางแล้วตัวเล็กลงอ่ะ กอลิมิมัสกอลิมิมัสใช่ไหม นี่อีกตัวหนึ่งดำแดงอันนี้สีสวยมาก อันนี้คือ อุทาเลปเตอร์ครับ อุทาเลปเตอร์ นี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้คือ คาโนทอรัสใช่ไหม คาโนทอรัส แล้วก็ตัวบินเมื่อกี้ อ่ะ นั่นเมื่อกี่ตัวเนี่ยเยอะอยู่นะ แต่ยังไม่ครบดูสิ ในโซนไดโนเสาร์เราจับมาได้ ว้าว ขาตัวนี้กับคอยาวแต่จริงๆ ping เยอะ ping น้อยก็ไม่มีผลนะวิ่งตัดหน้ากันอยู่ดี60 100กว่าเฮ้ยอย่าขึ้นสิ ping อย่าแซงตัดซ้ายขวาอย่าตัดหน้าแบบกระชั้นชิด โอ้ for egg คืออะไร ฮะ มี for egg ลงมา เอาเราต้องเก็บเหรอหรือว่าชนหรือว่ายังไงแสดงว่าเก็บแน่เลยอะเมื่อกี้โอ้ไม่รู้อะ ข้างหน้า อ่ะตัวนี้ก่อน ข้างหน้าถึงไหมถึงไหมถึงไหม ถึงเหอะถึงเหอะถึงโอเคโอ้ยเกือบไม่ได้เอาละไปช้าๆเลยครับไปช้าๆแบบช้าๆนายไม่ต้องรีบเลยไม่รีบไม่รีบไม่รีบไปไหนข้าวก็ไม่หิว แล้วข้างหน้าโอ้นั่นไงนั่นคือเจ้าสปินโนหายไปแล้วครับ อะไรเนี่ยวิ่งหายไปจน วิ่งหายไปดื้อๆเลยอะ เราตีขวาไป ตีขวาไปโอ้โหแล้วเบียดกันใคร spawn ทางเนี่ย spawn ทางมาได้แบบ เรียบร้อยบาชิโอซอรัส บาคิโอซอรัส ยังมีอีกยังมีต่ออีกนิดนึง โอ้ข้างหน้าก้อนหินก้อนใหญ่มาก เป็นโซนที่หินก้อนใหญ่มากๆผมว่าถ้าเกิดผ่านรอบนี้ไปเราไปเริ่มใหม่ดีกว่าฮะ เพราะว่ามันเกิน 3,000 เมตรแล้ว มันจะไปเร็วบังคับยาก มีไหม ไม่มีจะได้ลง ไม่มีใช่ไหม โอเคไม่มี ไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ไม่ยอมสปอน โอ้พอดีเลยข้างหน้าเริ่มต้นมาก็เจอเลย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ spawn หน่อยเร็ว spawn หน่อยเร็วสปิโนซอรัส อยู่ไหน นายอยู่ไหน จง spawn ออกมา ไม่ต้อง rampage ก็ได้ตัวนี้ดีกว่า เฮ้ยอย่าเบียดทางกันได้ไหม เปลี่ยนตัวดีกว่า เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เราเปลี่ยนตัวเพื่อนจะได้หยุด ไม่ spawn เลยอะ หมดเรียบร้อยหมดโซน <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยมาจับใหม่แล้วกันเจ้าสปิโนซอรัสนะฮะกับอีกตัวหนึ่งชายตัวชายนี่น่าจะหาไม่ยากถ้าเกิดจับสปิโนซอรัสได้ ขี่2 นาทีก็จะเจอจับตัวนั้นได้อีกตัวหนึ่งก็น่าจะมา โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ